กลับมาแล้วนะคะสำหรับ L สามสี่ศูนย์แปด นะคะ พี่ๆหลายท่านถามหาเข้ามาเยอะมากเนาะก็สำหรับวันนี้ทางร้านเรามีเข้ามาใหม่แล้วหนึ่งคัน L สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที สามสิบสี่ แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะพามาชมเนาะพามารีวิวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ รีวิวสินค้าดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกัน มาพร้อม สามสิบสี่ แรงม้าตัว ดี ที คันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ รถสวยเครื่องติดนิ่มๆเลย เช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถทำสีเนาะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะพาชมรอบๆคัน พาชมไปเรื่อยๆเลยเนาะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเกาะให้เป็นผานพรวนไว้นะคะ อันนี้ในส่วนของล้อยางคู่หน้าค่ะ แปดขีดสิบหก ยี่ห้อโอตานินะ เป็นล้อยางคู่หน้าโอตานิ แปดขีดสิบหก นะคะ สำหรับตัวนี้เครื่องติดนิ่มเลย เช็คสภาพและพร้อมใช้งานพร้อมลุยงานเลยนะคะ ไม่มีปัญหาณจุดใดๆนะคะ เราเช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานทุกจุดเลยนะ ให้ชมเนาะ เป็นรถทำสีนะคะ เป็นรถทำสีเนาะ ปี สี่สิบเก้า นะคะ ปีค่อนข้างที่จะสูงเลย ปีค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาชมหน้าไมค์นะคะ ตอนนี้หน้าไมค์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้เนาะ สามสิบสี่ แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ เบาะทางร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เบาะทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่ พาชมหลังคานะคะ ตรงนี้เลยนะ พาชมหลังคาเดี๋ยวหนูพาไปชมผานพรวนกันอีกทีนะคะ เป็นผานพรวนยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ ขนาด ห้าคูณยี่สิบสอง นะคะ ยี่ห้อ แอล ซี เอส ขนาด ห้าคูณยี่สิบสอง อันนี้พาชมล้อยางคู่หลังแล้วก็กระทะล้อนะคะ ในส่วนของล้อยางเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยเนาะ สำหรับล้อยางนะคะ สวยเนาะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ ล้อยางคู่หลังเป็นล้อยางดันลอปนะคะ ขนาด สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ค่ะ หายห่วงนะคะ ซื้อสินค้าจากทางร้านเราเนาะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับตรงนี้ พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมสักเล็กน้อยนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดไปเนาะ มีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมเนาะ แล้วก็ในส่วนของผานพรวนด้านหลังนะคะ ทางร้านเราเกาะให้เป็นผานพรวนยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ ขนาด ห้าคูณยี่สิบสอง นะคะ ก็ได้เป็นตามนี้เลยเนาะ เป็นตามนี้เลยนะคะ ยกเซตนี้เลยทางร้านเราเกาะไว้ให้เป็นผานพรวนนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดเนาะอยากจะได้อุปกรณ์ด้านหลังเป็นอย่างอื่นนะคะ อาจจะเป็นอยากจะได้เป็น หางตัดหญ้าหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะ ราคาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ลองทักทายกันเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ตามเซตนี้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลย ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ สองแสนสามหมื่น บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะ สองแสนสามหมื่น บาท ราคาพูดคุยต่อรองกันได้ค่ะ พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงด้านหลังใช้งานได้ตามปกติ เครื่องการทำงานต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ เช็คสภาพแล้วพร้อมส่งเลยนะ พร้อมส่งออกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้ ขอ location ได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้ คลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสดนะคะ ตลาดท่ามะเขือเลย อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เดินทางมาง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง location ไปให้เนาะ แอดไลน์เข้ามานะคะ จะได้เดินทางมาถึงจุดเลยเนาะ จะได้เดินทางมาถึงที่ร้านเลยนะคะ ไม่หลงแน่นอนเนาะ อันนี้หนูพาชมล้อยางนะคะ ก็ทางร้านเราเปิดทุกวันนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ทำงานทุกวันเลยก็มากันได้ทุกวันเลยนะคะ เผื่อท่านใดก็ เผื่อว่าจะมาวันอาทิตย์เนาะ วันหยุดหรือว่าอะไรนะคะ ทางร้านเปิดให้บริการตลอดเลย ซื้อรถจากทางร้านเราหายห่วงแน่นอน เพราะทางร้านเราส่งสินค้าจริง ได้สินค้าชัวร์ มีหน้าร้านเด่นชัด ประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปีนะคะ ก็การันตีได้เลยนะคะ สินค้ามีคุณภาพแน่นอนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตาม Facebook ด้านขวานี้ด้วยนะคะ วรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรมีสินค้ามากมายเข้าไป add friend กันได้ก็ประมาณนี้เนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที พร้อมส่งฟรีจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมเนาะ สักเล็กน้อยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลย และหวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยค่ะ พี่โอหมุนปะ